ที่จากทางจัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์
เข้าสู่ ห้วงเวลานะคะของ การตักบาตรบนหลังช้างค่ะก็จะได้เรียนเชิญประธาน
แห่งเดียวของโลกนะครับสำหรับเช้าที่สดใสนะครับในเช้า วันที่ 20 นะครับกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านที่ไม่มีภาพสามารถที่จะเอามือถือไปสแกน QR code ได้ท่านก็จะเห็นภาพทุกภาพที่ถ่ายวันนี้นะฮะ
ก็เรียกว่าที่ป้ายคล้องคอช่างภาพจะมี QR code ใช่ไหมคะ ท่านอาจจะถ่ายภาพ QR code นะคะ
ได้
แล้วก็แชร์ต่อๆกันค่ะเราสามารถที่จะสแกนภาพจาก QR code ได้นะคะแต่ว่าท่านต้องถ่าย QR code เก็บไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าการท่องเที่ยวเรียงดาวก็จะมีการประกวดการถ่ายภาพ
ใช่
นะฮะในงานนี้นะครับ สามในค่ายวีรวัฒน์โยธินนะครับ
ค่ะ
และนี่จะเป็นลูกหลานจากโรงเรียนหนองตงสรวิทยาคมหรือเปล่ากางเกงดำอ่ะ
ใช่แล้วนะคะ
นะ
ถูกต้องไหมคะ
ใช่
ลูกจากโรงเรียนหนองตงสุริย
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้นานเทอญ
สาธุตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังกิปเมวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยธามณิโชติรโสยธา
มากค่ะรวดเร็วนะคะแป๊บเดียว
มาช่วยตั้งแต่เมื่อคืนเลยฮะ
นะคะ พื้นที่ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ก็หลังจากที่ช้างเสร็จนะครับทางอบต.สุรินทร์ ก็ได้ขออนุญาตจัดระบบจัดระเบียบเล็กน้อยเพราะว่าช้างปีนี้จะเดินมาช่องทางเดียวเท่านั้น
ช่องทางเดียวแล้วก็จะ
วน
เวียนขวานะคะ
ครับขวา
จะเวียนขวานะคะแล้วก็จะวนเป็น
มาจาก เชียงใหม่ มาจากแม่ฮ่องสอนโอ้โห ประตูเสร็จแล้ว ให้บริเวณพื้นที่บริเวณตรงลานหน้าอนุสาวรีย์จะโล่งว่างนะครับ
แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ใช่แล้วนะคะ
เพราะว่าเราให้เจ้าหน้าที่อสเจ้าหน้าที่อปพรเนี่ยคอยควบคุมให้ท่านได้เดินเข้ามายังบริเวณลานเพราะว่าทุกท่านจะยืนตักบาตรนะครับบนอัฒจันทร์เท่านั้นนะครับเพื่อให้ภาพสวยงามนะครับตอนนี้ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านรับประจำได้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่างภาพว่าเปล่าครับเสื้อ
แล้วนะคะค่ะตกลงสุรินทร์ข้างบนเวทีข้างบนอัฒจันทร์เลยนะคะ เชิญเลยนะคะ ค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยว
คนสวยๆต้องยืนบนหน่อย
ใช่ค่ะ
คนสวยๆต้องขึ้นอัฒจันทร์ครับคนที่ขึ้นอัฒจันทร์จะเป็นคนสวยนะ
ถูกต้องค่ะ
อยู่ด้านล่างสวยไม่ค่อยสวยเพราะว่าเป็นระเบียบ
อยู่ด้านหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะใช่ค่ะ ค่ะขอได้เชิญทุกท่านนะคะบนอัฒจันทร์ได้เลยนะคะแล้วก็เราจะ ทยอยนะคะในการที่อยู่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางแห่งนี้นะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ขึ้นไป อยู่บนอัฒจันทร์นะคะเพื่อความ สะดวกนะคะแล้วก็ความเป็นระเบียบความสวยงามด้วยและที่สำคัญอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัยของท่านด้วยนะคะ
งามนะครับเรามีภาพทางโดรนนะครับอาจจะได้เป็นทึกภาพด้วยนะครับ นี่เลยครับความยิ่งใหญ่ความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ก็คือช้างปีนี้มาเที่ยวชมงานช้างครับในวันที่ 16-17 นะพฤศจิกายนนะ 16-17 พฤศจิกายน
ในสัปดาห์ที่
นะครับ
3 ของเดือนพฤศจิกายนนะคะเราก็จะมี
ครับ
การจัดงานช้างของจังหวัดสุรินทร์นะคะเรียกว่ามหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะคะ
ครับ
ก็นัดหมายนะคะพบปะจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ นะ
ค่ะช้างมากกว่านี้หลายเท่าเลยปีนี้ในส่วนของตักบาตรบนหลังช้างเรามีช้างทั้งหมดกี่เชือกคะ
ครับ แล้วก็จะมี 39 เชือกนะครับ
39 เชือกค่ะและขณะนี้ก็
นะ
ช้างก็ได้เคลื่อนเข้าสู่บริเวณ
ครับขยับนิดหนึ่งครับ
อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางแล้วนะคะ
ครับขยับนิดหนึ่งครับ
ช่วงนี้จะขออนุญาตในส่วนของเป็นการเก็บภาพก่อนนะคะค่ะ
เพื่อเก็บภาพ ช้างจะวนประมาณรอบหรือสองรอบนะเพื่อเป็นการเก็บภาพก่อนนะครับ
ค่ะ
ขยับ
ใส่บาตรที่ บาตรพระคุณเจ้านะคะไม่ยื่นสิ่งของให้กับน้องช้างถึงแม้ว่า น้องช้างพี่ช้างของเราจะเอางวงไปขอนะคะก็ เราก็ใจแข็งนิดนึงค่ะใจแข็งนิดนึง
ได้
แล้วก็บอกน้องช้างว่าอันนี้กินไม่ได้ กินไม่ได
อันนี้นะครับก็ยกมืออนุโมทนาสาธุ
ค่ะ
ตักบาตรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บางท่านจะตักครั้งเดียวก็คนมันเยอะก็ถอยลงมาก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
การมีน้ำใจ นะตอนนี้ก็กำลังไหลลื่นแล้วท่านตักเสร็จยกมือไหว้ก่อนช้างจะถึงตัวเอง ไปช้างมันก็ใส่เลย
ใช่ค่ะ
นะ
ช้างก็อาจจะเคลื่อนได้เร็วขึ้นนิดหนึ่งนะคะตอนนี้นะเพราะว่าน่าจะเป็นระบบแล้วนะคะ
ทีมงานเยอะครับอัฒจันทร์นี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนราชการก็หมุนเวียนแล้วส่วนราชการก็ลงมาบ้างแล้ว
ค่ะตอนนี้เริ่มที่จะให้ ประชาชนทั่วไปได้ขึ้นตักบาตรได้แล้วนะคะ
ใช่ใช่นะฮะ
น่ารักมากๆเลยพี่พิชิต
ทีมงานดูระบบเสียง ครับ
ค่ะที่
โทษ เอาใช้ไมค์กันใช้ไมค์กันเดี๋ยวมันขัง มีสัญญาณมันเยอะสัญญาณรบกวน
ค่ะวันนี้สัญญาณเยอะมากนะคะ อย่าลืมนะคะทุกท่านคะสำหรับภาพทุกภาพที่ท่านได้เก็บ ไว้ในวันนี้นะคะท่านสามารถที่จะแชร์แล้วก็ส่งเข้าประกวดกับสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ได้นะคะส่งเข้าไปได้ในเพจของสำนักงานค่ะซึ่งเรากำหนดส่งภาพได้ถึงวันที่ 30 กรกฎาคมค่ะ
ตอนนี้ก็ทยอยกันไปเรื่อยๆนะครับ ช้างนะครับก็คงจะสวยแล้วแหละนะตอนนี้ นะ ทยอย
ทุกจุดนะคะสามารถที่จะเก็บภาพ แห่งความประทับใจได้นะคะ ที่ด้านล่างค่ะจะมี พลายทองใบ ช้างงาสง่างามคู่บ้านคู่เมืองสุรินทร์ของเรานะคะรออยู่ ให้ทุกท่านได้ชื่นชม ความสง่างามนะคะของ
ครับท่านที่สวมใส่หมวกสีแดงนะครับ ท่านที่สวมใส่หมวกสีแดงครับให้ท่านไปขึ้นรถตรงจุดที่พักลงครับ นะตรงหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ครับ ท่านนักท่องเที่ยวที่ใส่ เสื้อสี หมวกสีแดงนะฮะหมวกสีแดงนะ สีเหลืองระยอง นะ ลำปางจันทร์ระยองขึ้นรถครับ ขึ้นตรงไหนลงตรงนั้น ประจวบคีรีขันธ์ก็มาโอ้บ้านจะได้ผมที่นู่นนี่นะเอาประจวบคีรีขันธ์นะครับ โอ้โหได้บุญกันเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ด้านหลังนะครับอัฒจันทร์ตรงบ้านโบราณก็กำลังมีการจัด
ที่จะมารับอาหาร ขอให้ท่านไปสแกนบาร์โค้ดให้หน่อยนะครับผมไปกดไลค์ที่เพจ การท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ท่านก็
เอาถ่ายกระเป๋า นานๆได้ถ่ายกระเป๋าครั้ง
ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่จะ อยากให้อาหารช้างนะครับเพียงท่านมาสแกนบาร์โค้ดนะครับ QR code นะครับครับผม การเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับเข้าไปแล้วไปกดไลค์ให้เรานะครับแล้วก็ท่านก็เอาหลักฐานนะครับมาแลก อาหารช้างเพื่อไปให้ช้างได้เลยครับ
สาวสุรินทร์ตรงไหน
ถือว่าได้อานิสงส์นะถือว่าได้อานิสงส์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ไอ้ตัว
อานิสงส์แรงกล้ามาก
ใช่เลยครับ
ประนมมือหน่อยเราจะได้พูดกันนะครับ
แรงลูก
เดินนะครับเลยครับ โอ้สาวกระผมสุรินทร์ครับสาวสุรินทร์ภาษาเขมรพื้นเมืองก็บอกว่ากระหม่อมสุรินทร์แปลแล้ว
ถ้าหากว่าอาวุโสขึ้นมาหน่อยหนึ่งเรียกว่ายังไงคะ
นะอูสูงมาหน่อยฮะ
ค่ะ
กระหม่อมสุรินทร์ ก็ยังกระหม่อมเหมือนเดิมนะ
<laughs> ยังไงก็คือกระบมนะคะ ค่ะตอนนี้ช้างก็ยังคงเวียนในการ ตักบาตรให้ทุกท่านได้ตักบาตรอย่างต่อเนื่องนะคะ อัฒจันทร์ทางฝั่งทิศ ตะวันตกนะคะเริ่มจะว่างแล้วนะคะท่าน
ครับ
ขึ้นตักบาตรได้เลยนะคะ
แล้วก็ท่านที่มีของเยอะนะครับข้าวสารอาหารแห้งเยอะรีบตักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะช้างจะวนช้างจะวนช้างเวียนหัวไปหนึ่ง
<laughs> เดินหลายรอบนับดูแล้วนี่กว่า 20 รอบแล้วนะคะพี่พิชิต
แล้วพระคุณเจ้ายังไม่ได้ฉันด้วย
ของเราได้เลย
พระคุณเจ้าก็จะฉันด้วย
เมื่อกี้การ
นะ
กล่าวมาสวยงามเลยนะครับ
พระคุณเจ้าก็ยังไม่ได้ฉันตั้ง8 โมงนะอาบัติหรือเปล่าไม่รู้
เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ
ท่านพระครูสมหวังนี่ตั้งแต่องค์แรกเลยนะครับเนี่ยแต่หลวงพ่อนะ
มีงานนี้นะครับ มีงานนี้นะครับ
นอกจาก
ครับรีบเลยนะรีบเลย
นักท่องเที่ยวชาวต่างจังหวัดนะครับ ชาวสุรินทร์นะครับ
ทีมงานอบจจะตักบาตรเป็นชุดสุดท้าย
ก็สามารถที่จะ เข้าไปกดไลค์ได้ แล้วก็รับอาหารช้างไปให้ช้างได้นะครับ
โอ้
ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมของคนทั่วไปแล้วเนาะ พี่น้องชาวสุรินทร์นะครับท่านใดที่ต้องการให้อาหารช้างนะครับจะให้อาหารช้างนะครับขอให้มาสแกน QR code นะครับ เพื่อมารับ อาหารช้างนะครับเพื่อป้อนให้ช้างได้เลยนะครับ ลงทะเบียนด้วยเนาะเพื่อลงทะเบียนเราลงทะเบียนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สุรินทร์ดินแดนแห่งช้างไทยไม่ว่าจะไปไหนเราจะไม่ลืมส รินทร์สุรินทร์